กินข้าวพี่น้อง อืม
บรรยากาศดี นี่โต๊ะเราก็แบบนี้ล่ะ
หือ
โต๊ะเราอะ
อืม
ของเราหั้นใหญ่กว่านี้
ตัว ตัวหนึ่งขามันหักบ่
บ่ โต๊ะนี่แหม เก้าอี้ด้วย
เออ เลื่อน เลื่อนออกครับ เลื่อยออกเอาก็ได้
ก็บ่ต้องเอามาใส่นะ
หือ
โต๊ะเราใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้
อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อืม มาส่งเนเน่สิไปธุระก็เลย สิไป อั่น เอาของก็เลย อั่น ได้กิน
หือ
กินข้าวก่อนค่อยเดินทาง
โอ้นี่น้ำซุป
คุณจ้า จ้าร้อน
ครับ
มา กินนำกันจ้ะ ยามมื้อวันร้านเลาเต็มเบิดเดะ
อื้อฮือ ครับ
แซ่บอีหลี ถูกด้วย แซ่บด้วย มื้ออื่นเด้อเนี่ยไหว้ครูเด้อ มื้อนี้เขาเฮ็ดผ่าน
อืม คือเห็นไหว้ซุมื้ออยู่
เนเน่
ว่าสิเข้าโรงเรียนก็ไหว้อยู่เด้อ
ละ เนเน่ว่าจั่งซี้ล่ะ อือ เนเน่พรุ่งนี้ไหว้ครูนะ ตอนไปหนูก็ไหว้ ตอนกลับหนูก็ไหว้อยู่ว่าซั้น เพิ่นยังบ่เข้าใจว่าไหว้ครูคือหยัง
บ่กินไข่ดาวบ่
กิน
ได้กินเที่ยสุดท้ายบ่
จ้องเดะ มี รู้ว่า รู้อยู่ว่ามีคนจ้องของข้อย อือ
อืม
คือเป็นบึบวับ ๆ
นะ เออเหลือบ่ได้ละ โอ้ยข่อยก็ให้เขาไปเบิดเนาะ เบิดแล้วเบิดแล้วท่านได้สร้างใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิสร้างเขาอยู่ เออ อยากกินคือกันนั่นล่ะ
อืม
ยายเซาขายกล้วยทอดแล้วบ่
โอ้ยบ่ไหว
โอ้ย บ่ไหวติ
ตอนนั้นเฮ็ดอยู่ตอนนั้นครอบครัวยายเฒ่า
อืม
บัดนี้สวนยายเฒ่าแฟนก็บ่สบายอีกซะ
ครับ
อืม
พ่อใหญ่นั่นบ่
แล้วก็ได้หลานมาอีกเออ
เออ
ได้หลานมาอีกเฮาก็สิอายุหลายขึ้นตั่วเนาะ
แม่นครับ
เฮาย่างก็บ่ไหวปาน
ครับ มันหลายอย่างเนาะ
หลายอย่าง ตอนนี้ทั้งเวียกเรือนอีกนี่ไม่ซักผ้าสองสามบักอย่าง
<chuckles>
ข้อยว่าอยู่ผ่านมาคือเลาบ่ตั้งเตาจักขายนี่จักเทื่อว่ะ
เลาบ่เซาขายแล้วบ่วะกล้วยทอด
เออ เฮ็ดบ่ไหว
อืม เฮ็ดผู้เดียวมันก็เมื่อยนั่นล่ะ
อือเช้า เช้าก็ตื่นสายเดะ
<chuckles>
บ่ตื่นแต่ตีสี่พู้นเฮ็ดเวียก
อืม
อายุหลายแล้วปวดขาก็ปวดแรงมันอ้วนหลายอ้วนแรงก็ปวดแรงรถมันก็บ่ลงดอกเราเฒ่าแล้ว
ครับ แม่น
มีแต่ป่วยเท่านั้นจั่งสิลง
โอ๊ย กินอิ่มนอนหลับก็นั่นล่ะ
อืม
ไปหารถมัน
โอ๊ยขนาดอยู่บ้านกินข้าวแลงบ่ายสามเด้บ่ายสามสี่โมงแลงนี่กินข้าวแลงแล้วลูกลูกเลิกงานมา
เออ ครับ
เราเฮ็ดกับข้าวท่าเนาะกินแล้วก็เข้าบ้านสี่โมงกว่า
มันมืด
ตั้งอ้วนแม่ง
<laughs> คนสิอ้วนมันกินหยังก็อ้วนเดะ
อืมน้ำหนักเรา
มันบ่ได้เกี่ยวอันนั้นเดะ
น้ำหนักเราแปดสิบกว่า
อืม ครับ
ไคอยู่เจ้าสูงเนาะ
เออก็ซั้นแม่นเบิ่งบ่ได้
อืม คือข้อยนี่ตาย
เลาสูงเลาก็เลยเบิ่งสมส่วน
เบิ่งคือบ่บ่อ้วน
คือบ่อ้วนแม่น
แปดสิบเก้าโล
โอ้
สิบเอ็ดโลโลด
ครับ <laughs>
อ้วนอ้วนธรรมดาเดะมันอ้วนคักแน่
เจ้าสูงเลยเบิ่งทรงบ่อ้วน
ไผสิเชื่อเนาะ
ไปพี่น้องไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
เทิง โครงหน้าข้อยมันยาว